คุณก็มาอยู่กับ Big NapatViralStory นะครับผมวันนี้นะฮะตื่นเต้นมากเลยนะฮะได้มาถึงออฟฟิศสหมงคลฟิล์มนะฮะเพราะว่าเห็นทุกคนเนี่ยแบบมาดู react trailer กันแบบว่าแบบเยอะมากเลยนะฮะแค่วันเดียวเนี่ยก็ซัดไปนะเกิน 500,000 วิวแล้วทุกคนเกือบจะล้านวิวอย่างนี้นะฮะผมต้องมีคอนเทนต์ exclusive มาให้ทุกคนหน่อยนะฮะวันนี้เราจะพูดคุยสัมภาษณ์นะฮะกับพี่มาริโอเมาเลอร์แล้วก็น้องฟรีนสโรชานะครับผมพระเอกและก็นางเอกของเรื่องนี้นะฮะมีทั้งไรเดอร์มีทั้งผีนะครับผมในหนังไทยเรื่องใหม่นะครับในชื่อเรื่องว่าไรเดอร์นะครับผมซึ่งจะเข้าฉายวันที่ 10 ธันวาคมเป็นยังไงไปดูกัน
สวัสดีค่ะฟรีนสโรชาค่ะ
สวัสดีครับโอมาริโอครับ
ครับผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับผมได้อยู่กับน้องฟรีนแล้วก็พี่โอนะครับผม
ได้เลยครับ
ซึ่งพี่โอเนี่ยก็เป็นรุ่นพี่โรงเรียนเก่าผมด้วยนะครับผมเห็นกันตั้งแต่แบบโอ้โหพี่โอเดินทางแต่รักแห่งสยามแล้วก็กลับมาที่เรื่องไรเดอร์อีกครั้งหนึ่งที่ค่ายเดียวกันด้วยก็คือสหมงคลฟิล์มนั่นเองนะครับผมโอ้โหยินดีด้วยมากๆครับพี่ทำยังไงครับแบบหน้าไม่เปลี่ยนแบบหน้าเด็กเหมือนเดิมเลย
ครับ ครับ ใช่ครับ ตอนเช้า8 โมงพี่เอาดรจิว ดื่มเข้าไปเลย
อ่าอ่าอ่า
โอเคเมื่อผมต้องไปลองดูบ้างนะครับโอ้ใช่
ล้อเล่นครับพี่ ทาที่หน้าจะทาที่หน้า
โอเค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 โอ้ยเอาทาใช่ไหมผมไม่เคยทาไม่เคยดื่มด้วยก็โอเคครับผม
นะจ๊ะ จ้ะ ทา ทาอย่าถามเรื่อง
โอ้อยากถามก็เลยโดนเลย
สินค้าเข้าเยอะ
<laughs> แล้วน้องฟรีนนะฮะก็ก่อนหน้านี้ปีนี้เพิ่งเจอน้องในกองถ่ายหนังอวกาศซึ่งเรียกได้ว่าแบบสนุกมากนะฮะมาที่เรื่องหนังผีเป็นยังไงบ้างมันต่างกับเรื่องก่อนหน้านี้ยังไงบ้างครับ feeling
อู้ต่างมากค่ะคือเรื่องนู้นมันต้อง explore แบบไปอากาศไปนู่นไปนี่ไปแบบเจอศัพท์นู่นนี่นั่นแต่เรื่องนี้ใช้ความรู้สึกล้วนๆ พอเป็นผีแล้วมันจับต้องไม่ได้ไม่มีพลังงานขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้ความรู้สึกเลยว่าแบบ
อืม อืมอืมอืม อืมครับ
ช่วยหน่อยทำอันนี้ให้หน่อยหรือว่าแบบ ต้องการความรู้สึกแบบ อยากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากประสบความสำเร็จในตอนที่มันยังไม่ได้ใช้ชีวิตตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต่างกันสุดขั้วเลยค่ะ
อืมอืม อืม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  อืมครับผมช่วงแบบว่าตอนเตรียมตัวเนาะอันนี้ถามแบบว่าทางพี่โอนะก็น้องฟรีนด้วย
เตรียมตัว
แบบเตรียมตัวเข้ามาในบทอะไรเงี้ยต้องมีเวิร์กช็อปไหมแบบ <laughs> เวิร์กช็อปการเป็นผีใช่ไหมไม่แน่ใจเออ
มี เวิร์กช็อปค่ะเนาะพี่โอมันมี
อืม
ใช่
ตั้งแต่เรายังไม่รู้จักกันแล้วเราก็ทักทายกันแล้วเราก็เริ่มเขาเรียกว่าอะไรเริ่มจีบกันเริ่มรู้สึกรักแล้วแล้วก็เริ่ม
อืมอืมอืม อืมอืม
จากลา
อืม
เนี่ยมันมีทุก
อืม อ๋อมี element เยอะแยะอืม
กระบวนการ ที่เกิดขึ้นเลยค่ะ
อืมครับผมแล้วของพี่โอคือแบบว่าในเรื่องคือมานิ่งๆแต่ว่าสไตล์พี่โอคือแบบนิ่งๆแต่ว่าคมอ่ะ
จีบทั้งวันนะ
จีบทั้งวันเออ
ครับ
<laughs> ก็แบบอืม
เพราะว่าแบบ เขาก็จริงๆตัวนัดก็แอบชอบเขาตั้งแต่ที่เห็นเขามาเดินอยู่แถวแถว
อืมอืม
แก๊งไรเดอร์เราแล้ว
ครับครับอืม
ครับก็เราก็เลยแบบเราก็ดันมาได้มาเจอเพราะว่าเขาสั่งของ
สั่งของ
อืมอืมอืม
พอดี เออแล้วเราก็แบบก็ได้เจอเขาก็เลย
อ๋อ
ชอบครับ
โอเคฉะนั้นในตัวเอกในเรื่องก็จะมี character นัดกับพายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าอยากให้เล่า character ของตัวเองอะฮะว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ของนัทนะครับนัทก็เป็นไรเดอร์ที่ตั้งแต่เด็กก็โตมากับเสือยอดกับน้าไก่ครับน้าไก่ก็จะเป็นพี่อาร์ตมารุตเสือยอดก็คือเซียนหลัง
อืม อืม อืม
ก็จะ ตัวอาร์ตเองก็เป็นคนไอตัวนัทเองเป็นคนที่
ผมอยากเจอพายสักครั้ง
มองโลกในแง่ดีครับ
อืมอืม
แล้วก็มองเห็นผีด้วยตั้งแต่เด็กเลย
อื
ครับแต่ตัวเขาเองก็เป็นคนที่แบบก็โหยหาความรักแหละครับแล้วก็ได้เจอพายนี่แหละเป็นคนที่เขาแบบแอบชอบอะไรเงี้ย
ม ซึ่งเริ่มมาจากการแบบว่ารับส่งของจากไรเดอร์ด้วย
จริงๆก่อนจะส่งของก็เห็นเขามาเดินอยู่แล้วคือแอบปิ๊งเขาก่อนแล้วครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเคโอเคแปลว่าไม่มี
ใช่
moment ก่อนหน้านั้น
ใช่
โอเคครับผมแล้วน้องฟรีนะฮะในบทพายเป็นยังไงบ้างครับ
น้องฟินก็เป็นผู้หญิงเซอร์ๆเนี่ยแหละค่ะก็เดินไปเดินมาแถวเนี้ย
อืมอืมอืม <laughs> เดินมาหยอดใช่ไหม
เดินเดินแถวสะพานพุทธ
ไม่เดินเดินไปซื้อของเดินไปซื้อลูกชิ้น
อุ๊ยอ๋อโอเค
เดินต่อนยอนอยู่ตรงบนสะพานพุทธ
ปิ้งอะไรเงี้ย
โอ
ใช
ตลอดเขาจะเดินต่อนย้อนไปมา
่ แล้วเขาก็จะมีหูฟังใส่ตลอดเพราะว่าเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง
อืมอืม
อืมใช่
ไม่ค่อยอยากให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่อยากไปค่อยพบปะกับใครเท่าไหร่แต่ว่าพอได้คุยกับใครแล้วเขาก็จะมีความสดใสมีความ
อืม
lively ของเขาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่ว่า
อืมอืม
เขามีปมในหัวใจเขาเยอะมีเรื่องครอบครัวมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยจู่ๆเขาก็
อื ม
หายตัวไปก็เลยต้องทำให้
อืมอืมอืม
พี่นัทเนี่ยที่กำลังกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันอยู่เนี่ยมาแบบมาช่วยว่าเอ๊ะจะเอายังไง
หายไปไหน
อ
ต่อเออหายไปไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ืม อืมซึ่งอันนี้ต้องไปตามต่อในเรื่องว่ามันจะยังไงเนาะอืมอืม่โอเคอยากจะรู้ว่าแบบจุดเด่นของเรื่องไรเดอร์เนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างครับผมในความรู้สึกเราอืม
ใช
ในความรู้สึกผมว่ามันเป็นแก๊งไรเดอร์ครับ
อืม อืมอืม
อืมอืมอืม
ที่ก็คือมีอาชีพนี้อยู่แล้วแหละแล้วก็มันมีความเรื่องของที่ไรเดอร์เนี่ยไปในที่ที่เราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนใครสั่งเราเราก็ไม่รู้เราก็ต้องรับออเดอร์ตามนั้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันตัวนัทเองก็คือเขามีเรื่องที่เขาเห็นผีด้วยเขาก็เลยจะ
อืมอืม อืม
เขาจะปักหมุดไว้ตลอดครับ
อืม
ว่าตรงไหนเป็น list กะโหลกไขว้เขาก็คือต้องรู้ไว้แถวนี้เฮี้ยนอะไรเงี้ย เพราะบางทีก็ต้องบอกเพื่อนบอกอะไรด้วยอะไรเงี้ย
อืมครับผม อืมครับผมพี่โอเล่นหนังมาหลายเรื่องมากๆพอมาถึงเรื่องนี้เนี่ยพี่โอรู้สึกว่าการทำงานเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ
flow มากๆเลยหรือมันยังมีความท้าทายอะไรบ้างไหมครับ
ก็ต้องจริงๆผมว่าก็ค่อนข้าง flow เพราะว่าต้องขอบคุณพี่ฟูด้วยที่แบบว่ามีการแบบว่าให้โอให้นักแสดงให้น้องฟรีนทุกคนได้มาเวิร์กช็อปกันก่อนได้มาเจอกันแล้วก็มันทำให้เราเข้าถึงบทได้ง่ายแล้วก็เหมือนรู้จักกับเพื่อนๆนักแสดงเพราะจริงๆมันต้องสนิทกันมานานมากอะครับ
อืมอืม อืมอืม ครับผม อืมอืมครับผม
แต่ว่าก็โชคดีที่ นักไก่กับเสือยอดผมเขาเป็นคนที่เฮฮาอยู่แล้วอยู่ด้วยก็แบบสนิทกันได้เร็วอะครับ
อืมอืม อืมครับผม
อืม
มีเซียนหลังด้วยเนาะในเรื่องนั้นก็อ่านคุณน้า
ใช่
นักไก่
น้าไก่น้าไก่อืมสองคนก็คือแบบ
นักไก่คือพี่อาร์ต
character แบบ
ชัดเจน
เออชัดเจนมีความแบบว่าตลกไหมฮะตลกด้วยไหมหรือว่า สองคนนี้เขาจะแบบ feel ยังไงอะเหมือนกับอย่างเซียนหลังเรายังเห็นในเรื่องอื่นเนี่ยเขาจะมีมุกเยอะอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้เขามียิงบ้างไหมฮะ
ตลอดเขามีตลอดบางทีเขา
เขาอิมพอไว้อะเนาะ
<laughs> อิมพอไว้ใช่ไหมอ่าเข้าใจละเออเออ
improvise เขาค่อนข้างเป็นธรรมชาติของเขาอะครับ
อืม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 ครับผม
สุดๆค่ะ
แล้วก็พี่อาร์ตก็เป็นคนที่แบบ character ชัดเจน
ใช่เขาจะชอบมาบอกว่าบทยาวจำไม่ได้แต่ทำได้นี่อืมเขาจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
อืม อืมอืมอืม อืมแปลว่าต้องรู้สึกจริงแล้วมันก็เกิดขึ้นที่หน้ากอง
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
เลยอืมครับ
แล้วก็ชอบเวลาบางทีแกไปเพราะว่าชุดพวกผมอะ
ร้อนอ่ะ
อุปสรรคมันร้อนนะมันหนามาก
เออใช่มันเป็นชุดไรเดอร์แล้วต้องใส่หมวกด้วยอะไรอย่างงี้
ใช่แต่พี่อาร์ตหนักกว่าอีกพี่อาร์ตตัวแกก็ไม่ใช่เล็กๆให้แกใส่ทั้งเสื้อแจ็คเก็ตแล้วแกมีข้าง
อ้าว โอ้โห
ค่ะ
ในเป็นชุดลายพรางอะไรของแกอีกเต็ม้ไปหมดมีเสื้อเป็นรูอีกหนักกว่าโอ้ย
โอ โอ้โห ครับ
แล้วไหนจะพระเครื่องอีก20กว่าองค์ที่เขาต้องแขวนอีก
โอ้โห
เขาบ่นทั้งวันอะ ร้อนเว้ยทำอะไรวะบ่นอย่างเงี้ยแต่คือโคตรชอบเลยพวกผมชอบ
แต่ทำไหม
อ๋อมันเลียวไงมันเลียวเป็นวินแบบวินหัวร้อนอ่ะเออ feel นั้น
ชอบให้แกบ่น มัน เรียกแล้วพวกเราก็รู้สึกว่าเป็นพลัง
อืม
เวลาแกบ่นดีเว้ยเรายังไม่ร้อนเท่าแกเว้ยอะไรเงี้ยเป็นกำลังใจให้เราด้วย
เออ อ่า โอ้ดีเลยครับผมแล้วแบบทำงานกับพี่ฟูเป็นไงบ้างพี่
ฟูน่ารักครับ
เนาะพี่ฟูใจดี
อืมอืมอืม
ใช่พี่ฟูน่ารักแล้วก็เปิดโอกาสให้โอได้เล่นบางอย่างแบบมีซีนนึงแบบเป็นซีนดราม่าอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็แบบ โอเล่นไปเสร็จพี่ฟูก็ให้ผ่านครับ
อืม
แต่ผมก็บอกพี่ฟูผมขออีกสักทีพี่ฟูก็ให้พี่ฟูก็บอกได้เลยอะไรเงี้ยครับ
อ่า เหมือนได้ลองของแล้วก็ลองดูว่าแบบเราจะ ส่งอะไรที่มันแปลกใหม่ไปมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะในแต่ละ
ใช่แต่แก
ใช่
เทป
ก็แบบแอบถามโออยากได้อีกไหมอะไรเงี้ย
อืมครับผม
ครับ
ซึ่งดีเนาะอันนี้คือแบบการแสดงแบบในฐานะแบบนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับแล้วมันมีการเหมือนเราหาไปด้วยกันเนาะว่าเราจะแบบเจอตรงไหนที่มัน
อืม
spark joy กันที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ครับ
อืมครับผมแล้วก็แบบตัวเรื่องนี้คิดว่ายังไงบ้างครับคือถ้าเกิดว่าเทียบกับความเป็นหนังผีให้คิดว่าเป็นหนังผีที่น่าจะน่ากลัวประมาณกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่ามันจะมี
ค่ะ
feel อย่างอื่นเช่นตลกหรือว่าเป็นหนังรัก มันจะมีส่วนผสมประมาณไหนมากกว่ากันนะ
มันครบเนาะพี่โอค่ะมันแบบมันก็มีทั้งใช่มันก็มีทั้งน่ากลัวมันก็น่ากลัวจริงๆแล้วมันก็ตลกด้วย
อืม คละกันใช่ไหม อืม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 
character ต่างๆที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วก็มีโรแมนติกด้วยมีความกุ๊กกิ๊กมีความดราม่าเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อืม
รวมกันอยู่ในหนังเรื่องนี้เลย
อืมครับผมซึ่งก็ดูจากบทแล้วคิดว่าความสนุกนี่
สนุก มาก
top form แน่นอน
10 ธันวาคมนี้ครับไม่ต้องไปไหนเลยฮะจองตั๋วครับไปดูไรเดอร์แล้วก็ชวนเพื่อนๆไปดูด้วยนะครับแล้วก็ชวนลูกหลานไปดูด้วยก็ได้ครับเพราะว่าโอเชื่อว่ามันครบรสแล้วก็
ใช่
อืม
น่าจะแบบสนุกสนานกันนะครับ
โอเคครับผม
ฝากไว้ด้วยครับ
ใช่ค่ะฝากไรเดอร์ด้วยนะคะวันที่10ธันวาค่ะรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะห้ามพลาดเลยค่ะ
ครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากครับเย้